เปิดตัว Ducati Streetfighter V โฟร์ เอส ปี สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ กับราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
เครื่องยนต์ของ Streetfighter V โฟร์ เอส จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Panigale V โฟร์ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Desmo Sedici Stradale ที่ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ Plus ขนาดความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี มีกำลังสูงสุดที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที กันสะเทือนหน้าสุดเทพจาก Öhlins เป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับ Öhlins เอ็น ไอ เอ็กซ์ สามสิบ เอส วี เอส อี ซี สามจุดศูนย์ โช้คอัพหลังก็เป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับ เป็น Öhlins รหัส ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก เอส วี เอส อี ซี สามจุดศูนย์ โช้คอัพไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก Öhlins ทั้งหน้าและหลัง ดิสเบรกคู่หน้าคาลิเปอร์เป็น Brembo High Pure Monoblock ซึ่งในรุ่น High Pure จะเบากว่ารุ่น Stylema ถึง สามสิบ กรัม ใส่ความทันสมัย high-end สุดรอบคัน จอสี ที เอฟ ที ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว โหมดเครื่องยนต์หรือ Power Mode มีให้เลือกถึง สี่ โหมด คือ Low Medium High แล้วก็ Full ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยขี่ก็มาท่วมคัน ไม่ว่าจะเป็น Wheelie Control Cornering เอ บี เอส Traction Control Engine Brake Control และอีกหลายระบบ เช่นเดียวกับที่มีใน Panigale V โฟร์ เอส ถังน้ำมันที่เห็นนี่มีความจุเพียง สิบหก ลิตรนะครับ และน้ำหนักตัวรวมของเหลวแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น กับแรงม้าสุดโหดที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า นี่คือ Hyper Naked ที่โคตรแรงของยุคเลยครับ